ลองนึกภาพตามกันนะคะ ลอนดอนปี 1888
ครับ
ถนนที่ปูด้วยหิน มันจะเปียกลื่นๆ แล้วก็มีหมอกลงหนามากแบบแทบจะมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย
อือหือ
มีแค่แสงไฟจากตะเกียงแก๊สที่ส่องสว่างแบบลำไร แล้วในเงามืดนั่นเองค่ะ มีความกลัวซ่อนตัวอยู่ ความกลัวที่ชื่อว่าแจ็คเดอะริปเปอร์
เป็นภาพที่ส่งพลังมากนะ บรรยากาศของยุควิกตอเรียเนี่ย มันมีความขัดแย้งในตัวเองสูงมากเลยครับ
ยังไงคะ
คือด้านหนึ่งมันคือความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือความยากจน ความเสื่อมโทรมที่ซ่อนอยู่ในตรอกซอกซอย
อ๋อ
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับเรื่องราวสยองขวัญไปโดยปริยายเลย
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องราวที่หยิบเอาความสยองขวัญจากประวัติศาสตร์จริง ๆ นี่แหละ มาปะทะกับจินตนาการที่มันดำมืดกว่านั้นอีก
เป็นการเผชิญหน้ากัน
ใช่ค่ะ ระหว่างปีศาจในโลกความจริงอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์กับสิ่งมีชีวิตในตำนานอย่างแวมไพร์ วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าเรื่องราวแวมไพร์ล่าแจ็คเดอะริปเปอร์ในลอนดอน จากแหล่งข้อมูลชุดนี้ มันผสมผสานประวัติศาสตร์กับเรื่องเหนือธรรมชาติได้น่าสนใจแค่ไหน
สิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ คือการหยิบเอาปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคดีหนึ่งของโลกที่ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ มาทำเป็นสนามเด็กเล่นของจินตนาการ
อือฮึ
การใส่ตัวแปรอย่างแวมไพร์เข้าไป มันไม่ใช่แค่เพิ่มความแฟนตาซีนะ แต่มันเหมือนเป็นความพยายามที่จะตอบคำถามที่ประวัติศาสตร์ตอบไม่ได้ว่า ความชั่วร้ายระดับเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่
โอ้โห
ซึ่งเนี่ยแหละครับคือแกนหลักที่เราจะคุยกันวันนี้
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากหลังของเรื่องกันเลย เรื่องราวปักหลักอยู่ที่ย่านไวท์ชาเพลปี 1888
ครับ
ซึ่งในเรื่องบรรยายภาพได้ชัดมากว่าเป็นย่านที่แออัด มืดมิด แล้วก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มันเหมือนเป็นด้านมืดของลอนดอนที่ถูกซ่อนเอาไว้เลย
ถูกต้องครับ มันคือสภาวะไร้กฎหมายโดยพฤตินัยเลย เป็นพื้นที่ที่ความกลัวมันกัดกินผู้คนได้ง่ายที่สุด
อืม
และท่ามกลางความกลัวต่อฆาตกรที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนนี้เอง เรื่องเล่าก็เริ่มใส่เชื้อไฟเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ไม่ใช่แค่ข่าวลือเรื่องฆาตกร
ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น แต่เป็นเสียงกระซิบเกี่ยวกับบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด
อ่าฮะ
ตำนานเก่าแก่จากยุโรปตะวันออก เรื่องแวมไพร์ก็เริ่มถูกหยิบมาพูดถึงในหมู่ชาวบ้าน
และนั่นก็คือจุดเปิดตัวของตัวละครเอกฝ่ายแวมไพร์ของเราที่ชื่อว่าคอนสแตนซ์ เดอลาครอสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวละครนี้น่าสนใจมากเลย
เธอน่าสนใจยังไงคะ
เธอไม่ใช่แวมไพร์นักล่าเลือดเย็นแบบที่เราคุ้นๆกันนะ ในเรื่องเล่าว่าเธอเคยผ่านโศกนาฏกรรมรุนแรงในอดีตมา
ค่ะ
จนทำให้เธอสาบานกับตัวเองเลยว่าจะไม่ดื่มเลือดมนุษย์อีกต่อไป มันคือการปฏิเสธสัญชาตญาณของตัวเอง ซึ่งมันสร้างปมขัดแย้งในใจที่ลึกซึ้งให้ตัวละครนี้ตั้งแต่แรกเลย
แวมไพร์ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์ แค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว แล้วอะไรดึงให้เธอต้องกลับมาพัวพันกับเรื่องราวในลอนดอนล่ะคะ ทั้งๆที่พยายามจะหนีออกจากโลกมนุษย์แล้ว
คำเดียวสั้นๆเลยครับ การแก้แค้น
แก้แค้น
ครับ เรื่องราวผูกปมว่าอดีตของเธอเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับแจ็คเดอะริปเปอร์
อ๋อ
ทำให้เธอต้องกลับมาเพื่อสะสางบัญชีแค้นส่วนตัว แต่ว่าสิ่งที่เธอค้นพบมันซับซ้อนและน่ากลัวกว่าฆาตกรต่อเนื่องธรรมดาธรรมดาที่เธอคาดไว้มาก
เดี๋ยวนะคะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยใช่ไหมที่ทำให้การไล่ล่าฆาตกรมันกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ใช่เลย และนี่คือจุดที่แหล่งข้อมูลยกระดับเรื่องราวขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ
คือยังไงคะ
การเปลี่ยนแจ็คเดอะริปเปอร์จากฆาตกรที่เป็นมนุษย์ ให้กลายเป็นตัวตนของความชั่วร้ายที่เกิดจากเวทมนต์มืด มันเป็นการสะท้อนแนวคิดที่ว่าบางครั้งความชั่วร้ายในโลกเรามันโหดร้ายเกินกว่าที่เราจะทำความเข้าใจได้
ในฐานะการกระทำของมนุษย์คนหนึ่ง
ใช่ครับ การใช้พลังเหนือธรรมชาติเข้ามาอธิบาย เลยเป็นเหมือนทางลัดทางจินตนาการเพื่อรับมือกับความน่ากลัวนั้น
โห ไม่ใช่มนุษย์เหรอคะ อันนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ การที่เรื่องเฉลยว่าแจ็คไม่ใช่คน แต่มันเป็นพลังงานมืดนี่ มันน่าคิดนะคะว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกของเรายังไง
อืม
มันทำให้เขาน่ากลัวขึ้น หรือในทางกลับกัน มันกลับทำให้ความน่ากลัวแบบสมจริงของฆาตกรในประวัติศาสตร์ลดลงไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ในมุมหนึ่งการบอกว่าเขาไม่ใช่คน มันอาจจะทำให้เรารู้สึกโล่งใจไปนิดนึงนะ ว่าอ๋อ มนุษย์เราไม่ได้โหดร้ายได้ถึงขนาดนี้
อืม
จริงด้วย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็สร้างความน่ากลัวในระดับที่ใหญ่กว่าเดิมมาก เพราะมันหมายความว่าคอนสแตนต์ไม่ได้กำลังสู้กับคนที่มีจุดอ่อน
แต่กำลังสู้กับ
สู้กับแนวคิดหรือพลังงานที่จับต้องไม่ได้
มันเปลี่ยนจากคดีฆาตกรรมเป็นสงครามเหนือธรรมชาติไปเลย
พอเป็นนักล่าสองสายพันธุ์ที่มีพลังเหนือมนุษย์แบบนี้มาเจอกัน มันก็ต้องมีการปะทะกันอยู่แล้ว แล้วถ้าเรามาดูสเปคของทั้งคู่ล่ะคะ ใครมีอะไรเป็นอาวุธบ้าง ในเรื่องนี้แจ็คเดอะริปเปอร์ไม่ใช่แค่ฆาตกรที่ฉลาด แล้วก็ซ่อนตัวเก่งนะ แต่เขามีพลังเหนือธรรมชาติ ที่ทำให้สามารถหายตัวไปในเงามืดได้แบบไร้ร่องรอยเลย
อ๋อ
นี่คือคำอธิบายในเรื่องว่าทำไมตำรวจถึงจับเขาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาปลอมตัวเก่ง แต่เพราะเขากลืนไปกับความมืดได้จริง
แล้วคอนสแตนซ์ล่ะคะ
ๆ ส่วนคอนสแตนซ์พลังของเธอคือการฟื้นฟูร่างกายที่เหนือมนุษย์ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือสัมผัสพิเศษของแวมไพร์
คืออะไรคะ
เธอสามารถได้กลิ่นเลือดของเหยื่อจากระยะไกลได้ มันเลยทำให้เธอเป็นคนเดียวที่สามารถตามรอยแจ็คได้
มันเหมือนการปะทะกันของนักล่าที่สมน้ำสมเนื้อมากเลย คนหนึ่งทิ้งร่องรอยแห่งความตายไว้ อีกคนก็ใช้ร่องรอยนั้นเป็นเครื่องนำทาง
ใช่ครับ
แล้วการเผชิญหน้าครั้งแรกของทั้งคู่เป็นยังไง มันเปลี่ยนความเข้าใจของคอนสแตนซ์ไปเลยไหมคะ
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ การเผชิญหน้าครั้งแรกเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสู้กันทางกายภาพนะ แต่มันคือการเปิดเผยความจริง
ค่ะ
ในฉากนั้นคอนสแตนซ์ตระหนักได้เลยว่าพลังที่เธอสัมผัสได้จากตัวแจ็ค มันไม่ใช่จิตสังหารของมนุษย์ แต่มันคือความว่างเปล่าที่เยือกเย็น
ความว่างเปล่า
ครับ เป็นพลังงานมืดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้างโดยเฉพาะเลย มันทำให้เธอเข้าใจว่าภารกิจของเธอไม่ใช่การจับผู้ร้าย แต่คือการหยุดยั้งคำสาปที่กำลังกัดกินเมืองนี้อยู่
ฟังดูแล้วมันยกระดับสเกลของเรื่องขึ้นไปมากเลย จากเดิมที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคอนสแตนซ์กลายเป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองทั้งเมืองไปเลยนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้การตัดสินใจของเธอน่าสนใจขึ้นทันทีเลย เพราะเธอที่เคยสาบานว่าจะไม่ยุ่งกับมนุษย์เนี่ย ตอนนี้กลับต้องกลายเป็นผู้พิทักษ์มนุษยชาติอย่างไม่เป็นทางการไป
มันบีบให้เธอต้องเผชิญหน้ากับปมในใจของตัวเอง
ใช่เลย ว่าเธอจะยอมทำลายคำสาบานเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า
พอ stakes มันสูงขึ้นขนาดนี้ การปะทะกันครั้งสำคัญมันก็ต้องดุเดือดขึ้นตามไปด้วย และฉากเผชิญหน้าที่ว่าก็มาถึง แหล่งข้อมูลบรรยายภาพการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ไว้ยังไงบ้างคะ
ฉากนั้นถูกเซตขึ้นในคืนที่หมอกลงจัดที่สุดคืนหนึ่งของลอนดอนเลย
โอ้โห
ซึ่งหมอกในเรื่องนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเลยนะ มันบิดเบือนทัศนวิสัย สร้างความสับสน แล้วมันก็คือสนามเหย้าของแจ็คเดอะริปเปอร์
เพราะเขาสามารถใช้มันเป็นที่ซ่อนตัวได้
ใช่ครับ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเลย
นั่นหมายความว่าคอนสแตนซ์เสียเปรียบมากเลยสิคะ เธอไม่ได้สู้กับคนที่มองเห็น แต่กำลังสู้กับเงาที่เคลื่อนไหวได้ในสายหมอก แล้วเธอรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง
เธอต้องเปลี่ยนจากการใช้สายตาไปการใช้สัญชาตญาณแวมไพร์อย่างเต็มที่เลยครับ
อือฮึ
ต้องเชื่อในสัมผัสเรื่องกลิ่นเลือด แล้วก็เสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน แต่มันก็ยังยากมาก แล้วในเรื่องเล่าว่าทุกครั้งที่แจ็คโจมตี มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายนะ
แต่มันคืออะไรคะ
คอนสแตนซ์สัมผัสได้ถึงความโกรธแค้นอันมหาศาลที่เขามีต่อโลกมนุษย์ ซึ่งมันรุนแรงจนแทบจะทำให้เธอเสียสมาธิเลย
ความโกรธแค้นที่ว่านี่มันมีที่มาที่ไปไหมคะ หรือเขาเป็นแค่ความชั่วร้ายบริสุทธิ์
นี่คืออีกจุดที่น่าสนใจมากเลยครับในการต่อสู้ แจ็คไม่ได้ใช้แค่มีดนะ แต่เขาสามารถปลุกพลังมืดขึ้นมารอบตัวเพื่อป้องกันตัวเองได้
โอ้โห
มันไม่ใช่การสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งธรรมดา แต่เป็นการปะทะกันของพลังงานเหนือธรรมชาติ และความดุร้ายบวกกับความเยือกเย็นของเขานี่แหละ ที่ทำให้คอนสแตนซ์ต้องตั้งคำถามขึ้นมาในใจ
คำถามว่าอะไรคะ
อะไรที่ทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายได้ถึงขนาดนี้
ซึ่งการตั้งคำถามนี้สำคัญมากเลยนะ มันทำให้ตัวร้ายมีมิติขึ้นมาทันทีเลย จากแค่เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายที่ไม่มีที่มาที่ไป กลายเป็นตัวตนที่มีเบื้องหลังที่น่าค้นหา
ถูก มันทำให้ความน่ากลัวของแจ็คไม่ได้อยู่ที่การกระทำอย่างเดียว แต่อยู่ที่ปริศนาของตัวตนเขาด้วย ว่าก่อนจะมาเป็นอวตารแห่งความมืดนี้ เขาเคยเป็นอะไรมาก่อน
อืม
ซึ่งการที่เรื่องทิ้งปมนี้ไว้มันทรงพลังกว่าการเฉลยออกมาตรงๆเสียอีกนะ เพราะมันปล่อยให้จินตนาการของเราทำงานต่อไป
แล้วบทสรุปของการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของลอนดอนครั้งนี้เป็นยังไงคะ คอนสแตนซ์เอาชนะพลังมืดที่ว่านี้ได้ไหม
ในท้ายที่สุดหลังจากที่สู้กันอย่างยาวนานแล้วก็สูญเสียไปมาก คอนสแตนซ์ก็สามารถหาจุดอ่อนของพลังมืดนั้นเจอ และกำจัดแจ็คเดอะริปเปอร์ลงได้สำเร็จครับ
อ๋อ
เธอสามารถเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขา แล้วก็ความเชื่อมโยงกับเวทมนต์มืดที่แฝงตัวอยู่ในสังคมชั้นสูงของลอนดอนได้
มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำธีมหลักของเรื่องที่ว่า แม้แต่ความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถเอาชนะความมุ่งมั่นของผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมได้ เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างให้ความหวังนะคะ
ใช่ครับ แต่มันก็ไม่ได้จบลงแบบสวยงามทั้งหมดนะ เพราะมันมีผลลัพธ์ที่ตามมาสำหรับคอนสแตนซ์ด้วย
อืม
หลังจากที่ทุกอย่างจบลง เธอไม่ได้อยู่เฉลิมฉลองในฐานะวีรสตรี แต่เธอต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าจะทำยังไงกับพลังและตัวตนของเธอต่อไป
แล้วเธอเลือกทางไหนคะ
เธอเลือกที่จะจากไป
จากไป
เธอเดินทางออกจากลอนดอน หายไปในเงามืดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการตัดสินใจนี้นี่แหละ ที่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่ฉลาดที่สุดของการเล่าเรื่องนี้เลย
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นคะ มันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จริงยังไง
มันเชื่อมโยงได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ การที่คอนสแตนซ์ซึ่งเป็นพยานรู้เห็น และเป็นผู้ปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดได้หายตัวไป มันทำให้เรื่องราวของแจ็คเดอะริปเปอร์ที่เธอเป็นคนจัดการ
อ๋อ
กลับกลายเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีใครยืนยันได้ และคดีของเขาก็กลับไปสู่สถานะปริศนาที่ไม่เคยถูกคลี่คลายในหน้าประวัติศาสตร์อย่างที่เราทุกคนรู้จักกันในปัจจุบัน
โอ้โห นี่มันเหนือชั้นมากจริง ๆ คือเรื่องแฟนตาซีทั้งเรื่องที่เราคุยกันมา มันจบลงด้วยการอธิบายว่าทำไมในโลกความจริงคดีนี้ถึงปิดไม่ลง
ใช่
เพราะคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมดได้จากไปแล้ว สุดยอดเลยค่ะ
มันทำให้เรื่องทั้งหมดกลับว่าบรรจบกับความเป็นจริงได้อย่างน่าทึ่งมาก ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาตินี้ อาจจะเคยเกิดขึ้นจริงก็ได้ในมุมมืดของประวัติศาสตร์ที่เรามองไม่เห็น
สรุปแล้วการจับเอาแวมไพร์มาเจอกับแจ็คเดอะริปเปอร์ในเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่การสร้างความตื่นเต้นผิวเผินเลยนะคะ แต่มันคือการสำรวจธรรมชาติของความดี ความชั่ว และการใช้จินตนาการเพื่อเข้าไปทำความเข้าใจความโหดร้ายที่เกินกว่ามนุษย์จะหยั่งถึงได้
และมันก็เป็นการจับคู่ที่สมน้ำสมเนื้อมาก ทั้งสองตัวละครต่างก็เป็นนักล่า อยู่ในเงามืด และเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวในรูปแบบที่แตกต่างกัน การปะทะกันของทั้งคู่จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการปะทะกันของตำนานสองขั้วที่น่าสนใจมากครับ
เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกเรื่องราวสุดเข้มข้นนี้กันมาพอสมควรแล้ว ก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดกัน
แน่นอนครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น
คืออะไรคะ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้ปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ยังคลี่คลายไม่ได้ โดยเฉพาะคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ถึงได้กลายเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบ และดึงดูดนักเขียนให้เข้ามาแต่งเติมจินตนาการเหนือธรรมชาติเข้าไปเสมอ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลย เพราะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ มีทั้งนิยาย ภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งวิดีโอเกมส์ที่เอาคดีนี้ไปตีความใหม่ในแนวทางนี้ มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างจริง
และคำถามที่ต่อเนื่องกันก็คือ การที่เราเพิ่มองค์ประกอบเหนือจริงอย่างแวมไพร์หรือเวทมนต์มืดเข้ามาในเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นกับคนจริง ๆ เนี่ย มันเป็นการลดทอนความน่ากลัวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม
หรือในทางกลับกัน มันกำลังเปิดมุมมองใหม่ให้เราได้สำรวจธรรมชาติของความชั่วร้ายในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่าเดิม และอาจจะทำให้เราเข้าใจความกลัวที่บรรพบุรุษของเราเคยเผชิญในยุคนั้น ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งบางทีอาจจะน่ากลัวกว่าการมองว่าเป็นแค่การกระทำของมนุษย์บ้าคลั่งคนหนึ่งเสียอีกครับ